สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand นะครับผม ในคลิป deck profile วันนี้เราจะมาเสนอ deck Dimension Police นะครับ สายหุ่นยนต์ต่างมิติกันนะผม อ่า ตัวเริ่มกันก่อนเลย ตัวเริ่มก็เป็นตัวที่ Superior Ride ได้นั่นเอง อ่า เราลืมบอกกันไปนะครับผม การจัด deck ไม่มีผิดไม่ถูกนะครับผม แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน อาจจะคนบางคนบอกว่าเปลี่ยนตัวนู้นตัวนี้ได้ตามสบายครับผม อ่ะต่อกันที่ trigger trigger ก็จะเป็น critical หนึ่งอันนั้นสองใบ แล้วก็ critical หกใบครับผม ต่อไปก็ draw trigger เหมือนกันครับผม draw trigger หกใบครับผม และสุดท้ายก็จะเป็น heal trigger อีกสี่ใบครับผม ถามว่าทำไมไม่ใส่คีแปดไปเลย มีเหตุผลเดียวครับผม ถ้าเราทำการ superior สักหนึ่งครั้งเนี่ย การกินสี่ตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่หนักหนาค่อนข้างสาหัสเลย เพราะว่าจะทำให้สนามค่อนข้างโล่ง จะทำให้ deck จะทำให้มือเราอ่ะจะการ์ดเขาไม่ได้ และ deck นี้จะเป็น deck ที่ใส่เกรดสามค่อนข้างเยอะ บางคนบอกจั่วก็ได้เกรดสามขึ้นมา เกรดสามบางตัวสามารถทำเกมต่อเนื่องได้ครับ ในการที่อยู่ช่อง rear guard ก็ คือเอาขึ้นมือก็ดีกว่า ก็ดีกว่าไม่ได้ใช้เนาะตก dam ไป ก็ยังดีกว่าครับ ก็แล้วแต่กรณีครับ แล้วแต่คนชอบอ่ะ แต่ของเราจะใส่เป็นคีหกดาวหกแล้วก็ฮิวสี่เอง ตัวเริ่มมันเป็นตัว superior ride เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ก่อน ต่อมาเป็นเกรดหนึ่งครับผม ก็จะเป็นไดไคเซอร์เกเตอร์ครับ ขาหุ่นยนต์สามใบครับผม เอาไว้ superior ride เล่นกับไคซาร์นั่นเอง แล้วก็ตัวเหมือนขาอายุชะก็สี่ใบที่อยู่ใน soul ออกมาบวกสามพันแล้วก็อ่าตัวรอเร็วสามใบครับผม ไว้ทำเกมนั่นเองนะ สุดท้ายก็จะเป็น พี จี ติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติสี่ใบครับผม ก็เกรดหนึ่งจะใส่ทั้งหมดแปดอ่าหกสิบสี่ใบครับผม ก็จะใส่เป็นประมาณนี้ บางคนอาจจะเพิ่มลดอะไรก็แล้วแต่สะดวกครับผม ต่อมาเกรดสองเกรดสองเกรดสองบอกเลยว่าเกรดสอง deck นี้ใส่น้อยมากทำให้ค่อนข้างสกูลค่อนข้างง่าย ก็เป็นตัวไดดากอนตีสิบสองสี่ใบ แล้วก็ไคซ่าครับผมไปเล่นกับอ่าตัวขามันนั่นแหละ ตัวขาของไดไดไคเซอร์ ก็สี่ใบเหมือนกันครับผมก็ทั้งเกรดสองใส่แค่นี้ครับผมแปดใบจากสิบเอ็ดจะเหลือแปดเพราะเราให้ที่เกรดสามเพื่อเตะการ์ดนั่นเอง จะถามว่าถ้าถ้าครูทำยังไง เวลาเล่นครับผมไม่ต้องกลัวเกรดสามตัว superior เต็มเลย ไม่ต้องไปลบไม่มันขึ้นมือมาเปลี่ยนทิ้งให้หมดครับ ให้มีเกรดหนึ่งเกรดสองอยู่บนมือก็พอเกรดสามลุ้นเอาก็ได้ เพราะว่ามันเยอะอยู่แล้วอ่ะเริ่มเกรดสามแล้วแรกเลย ตัว break ride เราเองไดไคเซอร์ครับ แล้วก็ตัวต่อมาครับผมเกตไดไคเซอร์ครับผมร่าง Cross Ride ของมันนั่นเองที่มีความสามารถในการ limit break สี่ counter blast สองที่ติดชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติ แล้วก็ เช็ค trigger เพิ่มหนึ่งครั้งแล้วหนึ่งไปเช็คสามได้ แล้วก็ Shadow ครับผม Shadow Limit Break อ่าตัว Shadow ตัวนี้ Limit Break มันจะไม่ค่อยมีอะไรครับ ตี van บวกห้าพันแต่ว่า skill active มันนี่ค่อนข้างโหดเลยทีเดียว skill active บอกว่าเมื่อมัน call สู่ช่อง rear guard ครับผม counter blast หนึ่งใบ counter blast อ่าเดี๋ยวขออ่านใกล้ๆนิดนึง counter blast อ่า counter blast หนึ่งครับ counter blast อะไรก็ได้แล้วนำมันเข้าสู่ soul อ่าหาหุ่นยนต์สุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติเกตไดไคเซอร์มา ride ทับนั่นเองสำหรับเวลาเกรดสามไม่มาให้เราขึ้น เราก็เรียกเอาตัวนี้เรียกเกตไดไคเซอร์ออกมา ride นั่นเอง ตัวสุดท้ายครับผมเป็นตัวในกล่องทีดีที่แถมมาจากอนาคตเหมือนกันตัวนี้ มีความสามารถเอาความสามารถล่างก่อนความสามารถล่างคือบอกว่าเมื่อมันอยู่ในช่อง vanguard ถ้ามันตีถึงหมื่น ตีถึงหมื่นห้ามันบวกหนึ่งหนึ่งชิความสามารถคล้ายๆไดยูชะร่างแรกเลย แต่ว่า มันยืนหมื่นหนึ่งไง มันตีดีกว่าเยอะ แล้วความสามารถ limit break คือ เอาหนึ่งตัวเข้าสู่ soul อ่า แล้วก็ เลือกไอชื่อหุ่นยนต์ต่างมิติหนึ่งตัวเข้าสู่ soul แล้วมันก็หาเกรดสามมา ride ทับตัวมัน และตัวนั้นบวกสี่พันนั่นเอง ก็เล่นเป็น combo ได้ครับผมหรือว่าจะเรียกตัวมันออกมาทับตัวมันไปเรื่อยก็ได้ ตัวมันก็จะบวกคีไปเรื่อยบวกสี่พันก็เป็นคีแล้ว เล่นกับไคซาร์ก็ได้ไคซาร์ยืนปุ๊บเอามันมา ride ก่อนก็เป็น เป็นหมื่นหกก็สามารถติดคีได้เหมือนกัน ก็เกรดสามจะมีทั้งหมดสิบเอ็ดใบครับผม อ่ะ เรามาพูดถึง step การเล่นกันดีกว่าครับผม step การเล่นเลยตัวขอตัวเริ่มก่อน ตัวเริ่มครับผมเวลา ride จากในชุดนี้ตัวที่ดีที่สุดในการ ride น่าจะเป็นตัวตัวนี้ ชื่อคือไดมาริเนอร์นั่นเองทำไมถึงดีที่สุดเพราะมัน soul blast ออกได้และใช้งานได้ และตัวนี้ก็เป็นตัวรองลงมา แต่ไม่แนะนำให้เอาคอมมานเดอร์รอเร็วมา ride เท่าไหร่เพราะฝั่งตรงข้ามเอา trigger ตีก็ตายละ มันค่อนค่อนข้างยืนอ่อนไปนิดนึงมันยืนสี่พันอ่ะสมมุติแล้วกันเนาะเอาเป็น full combo แล้วกันนะ ตอนหนึ่งเรา ride อันนี้ปุ๊บ เราก็อ่ะจบ turn อะไรว่าไปพอเกรดสองถ้าแนะนำถ้าไม่ขึ้นจริงๆก็ใช้ไดดากอนครับ แต่ถ้าขึ้นไคซาร์ดดีที่สุดครับ ดีในทุกกรณี ก็ ride เป็นไคซาร์สมมุติเรามีไอเนี่ย เจ้าหุ่นขาหุ่นตัวนี้อยู่บนมือ และบนมือเรามีเกรดสามหนึ่งตัวที่ไม่ใช่ตัว break ride ของมันอย่างเช่นตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเราขอวาง damage นิดนึง แล้วฝั่งตรงข้ามเป็นการ์ดเกรดสองปุ๊บ เราก็ทำการเนี่ยครับนะไงก่อน counter blast หนึ่งใบ นำมันเข้าสู่ soul เลือกทิ้งการ์ด หนึ่งใบที่เป็นเกรดสามแล้วเราก็ หาไอ้เจ้า นี่เลย ไดไคเซอร์ตัว break ride นั่นเองมาวาง เป็น van เลย ก็ไม่ต้องใช้ skill ตัวนี้ไง ตัวนี้มันต้องกินถึงสี่ใบที่ติดหุ่นยนต์ต่างมิติ ก็เท่ากับเราเสียเราเราเสียการ์ดบนมือค่อนข้างเยอะอ่ะอย่างเงี้ยบวกออกมาปุ๊บ เมื่อ skill ไคซ้ายก็ทำงานเมื่อมีตัว ride ทับมันบวกห้าพัน นั่นเองอ่าใน skill ต่ออ่าอันนี้เป็นกรณีที่มีไอ้เจ้าตัวนี้นะ เจ้าตัวขาหุ่นอ่ะแต่ถ้าสมมุติเรา ride แล้วเราเกิดไม่มีตัวขาหุ่นก็ บนมือเรามีตัวเลือกให้สองตัวเรามีตัวเลือกให้คือ break ride กับ เจ้า ตัวสีส้มนี่ ให้แนะนำว่าถ้าสมมติในบนมือขึ้นอย่างเงี้ยแล้ว dam เราไม่ได้ด้อยไปกว่าเขาคือไล่เลี่ยกันประมาณคนละหนึ่งคนละสองอะไรอย่างเงี้ย แนะนำให้ ride ตัวนี้ลงไปเลยปุ๊บมันเป็นหมื่นห้าตัวนี้โจมตี vanguard ก็เท่ากับว่ามันจะตีได้สองหมื่นหนึ่งแล้วมันมีสามมันมีสองคีนั่นเอง แล้วลองคิดดูสมมุติอ่ะเราโชคดีตอนต้นเกมเราอาจจะได้ draw trigger เยอะ มีตัวพร้อมปุ๊บ เราก็เล่นอย่างนี้เลย ขอวางสนามนิดนึง อ่าเป็นอย่างนี้ก็ได้อ่ะ ปุ๊บสมมติเรามือเราพร้อมเราลงไปเลยคอปุ๊บ ตีไปสองหมื่นหนึ่งสองคี ถ้าเข้าปุ๊บเข้าปุ๊บเราก็ทำการ stand ขึ้นมาใหม่ stand ขึ้นมาใหม่ก็ตีอีกก็ได้ ก็ได้อีกสองคีเช่นกัน และใน turn ต่อไปเราก็เอาตัวนี้มา ride ปุ๊บ และตอนนี้เราก็จะข้ามช็อตไปถึงตอน limit break สี่ limit break สี่ปุ๊บ เราก็ทำการ ride แต่ถ้าเราไม่มีเราไม่มีอะไร เรามีตัวนี้อยู่บนมือ เราก็ทำการ counter blast หนึ่งเอามันเข้า soul แล้วก็เรียกสุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติ เกตไดไคเซอร์ลงมา ride นั่นเองเป็นการ cross ride ด้วยและทำทำการเช็คสามได้ได้ด้วย เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วถ้ามีรอเร็วอยู่เนี่ยโอ้โหลุกขึ้นมาแต่ สุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติเกตไดไคเซอร์ไม่สามารถเช็คสามได้ได้สองครั้งจาก skill ที่รอเร็วทำให้ลุกขึ้นมามันมันบอกว่าคว่ำสองเมื่อ อ่ามันทำได้เมื่อจนจบการต่อสู้ก็แสดงว่ามันไม่สามารถ ใช้ได้สองครั้งนั่นเองก็คือเช็คได้มากสุดถ้ารอเร็วทำให้ลุกได้ก็แค่ห้าได้นั่นเองและมีความสามารถของ break ride ก็ทำให้เตะการ์ดได้นั่นเองเตะการ์ดคือ retire การ์ดใน Guardian Circle นั่นเองนะครับผม ก็แล้วถ้าสมมุติเขายังไม่ตายล่ะทำยังไงยังไม่ตายครับผม สมมุติเรามีเกรดสามใบอื่นเราก็ จริง ๆ มันจะมีไอไอตัวสีส้มนี่แหละ ได้ผลสุดแล้ว เราก็ ride เป็นตัวนี้ใหม่ก็ได้ ถ้าเขาไม่ตายปุ๊บ กด skill ครับผม ดึงหนึ่งตัวเข้าสู่ soul แล้วก็เรียกตัวมา ride ใหม่ เรียกจะเรียกตัวมันเองออกมา ride ก็ได้ เพื่อกดคีก็ได้ หรือว่าจะไปเรียก ตัวนี้ก็ได้ และจริง ๆ มันจะมีช็อตที่แบบว่า เกตไดไคเซอร์มันเหลือ เราเอาลงมาปุ๊บ counter blast หนึ่งแต่เราไม่เอาสามได้ไงเราเตะการ์ดก็ได้อะไรอย่างงี้ก็ได้ หรือว่าพอเราลงมาตัวเป็นตัวนี้ปุ๊บอ่าสมมติเป็นเป็นไอตัวเนี้ย ride เป็นตัวนี้ปุ๊บและ counter blast เราเหลือ เราก็ call หนึ่งตัวลงไป เราเข้า soul ไปเลยสี่ตัวปุ๊บ เข้าตุ้ม เข้ามาเราก็ละ เลือกตัวนี้ออกมาจากในกองการ์ดเราก็ได้ ที่เหลือเราก็พยายามหาอะไรคอยเต็มเมื่อ skill commander รอเร็วใช้งานได้นั่นเอง ก็เป็น clan หนึ่งครับที่ตอนนี้ออกของในอนาคตไม่ใช้เยอะมากสำหรับคนที่ไปงานก็จะมีของให้เล่นกันค่อนข้างเยอะครับ ยังไงก็เป็น clan หนึ่งที่น่าเล่นเนาะแต่แต่ต้นทุนจะสูงนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ได้ไปงาน ยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามที่เข้าไปกดไลค์ผมติดตามแล้วกด subscribe นะครับผมแล้วฝากเพจเราด้วย Vanguard Fight Thailand และขอขอบคุณร้านอาสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการครับผมร้าน CJR ชั้นห้าเมกะพลาซ่าผมสนใจติดต่อได้ครับ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ให้ข้างล่างเลย ยังไงเราก็เจอกันใหม่ครับผม deck profile มีทุกวันจันทร์กับวันศุกร์นะครับผมแล้วก็คลิป battle จะมีทุกวันพุธและวันอาทิตย์นะครับผมแล้วก็คลิป อี พี จะมาเรื่อยๆเมื่อของออกครับ ยังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปครับผม วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ